ชงว่าวนะครับผมเวลาเราเล่นเนี่ยเราจะเอาบัญชงใหญ่กว่าเชือกที่เราเล่นนะครับมัดเข้าไปด้านซ้ายลูดเข้าไปเป็นเงื่อนลูดนะครับผมสองข้างแบบนี้ส่วนเชือกที่เหลือนะครับผมเราก็จะผูกในลักษณะนี้เลยเป็นเงื่อนลูดเหมือนกันนะครับเราก็จะได้ปรับได้นะครับผมเวลาว่าวมันเอียงซ้ายเราก็ปรับขวาเวลาว่าวมันเอียงขวาเราก็ปรับซ้ายนะครับแบบนี้ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะครับผมเราจะผูกตรงปีกล่างนะครับผมตรงเอวแบบนี้เลยนะแล้วก็เอามาต่อกับด้านบนนะเงื่อนลูดเหมือนกันจากนั้นนะครับผมขั้นตอนสุดท้ายให้เราผูกเงื่อนลูดตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้ก็จะปรับได้เหมือนกันนะปรับขึ้นบนลงล่างนะครับผมเผื่อว่ามันหนักหัวเกินไปหนักท้ายเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับแบบมาลองดูกันไปแล้วนะครับผมลมดีเลยไปแล้วครับ มันเอียงไปขวามันยังเอียงขวาเลยนะตอนนี้เดี๋ยวต้องปรับนะครับผมต้องปรับให้มันมาด้านซ้ายให้อยู่ตรงเดี๋ยวต้องเอาลงก่อนถ้าว่าเราเอียงขวานะครับผมให้เราปรับบัญชงมาด้านขวาแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ส่งใหม่ นี่มันก็จะขึ้นตรงแบบนี้นะครับผมผ่ากลางหัวเลย สีสวยนะพูดถึง
แต่ว่าเหมือนฝนจะตก
นี่ขึ้นดีเลย